สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวขายชุดคอนโซลหน้านะครับ volvo 940 นะครับสีดำนะฮะ คอนโซลหน้าทั้งชุดเลยนะครับ ก็จะมีคอนโซลตัวใหญ่นะครับ แล้วก็มีชุดเกะเก็บของนะครับก็มีสวิตช์แอร์ไล่ลงมาทั้งชุดเลยทั้งเซตเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะได้ในชุดของตัวเรือนไมล์นะครับ ตัวเรือนไมล์นะฮะ ช่องแอร์นะครับพัดลมเออไม่ใช่พัดลมลำโพงนะครับลำโพงชุดลำโพง ไล่ฝ้าด้านบนสภาพดีนะครับ ไม่แตกไม่หักนะครับ สภาพสวย เก๊ะสวยงามมากเลยนะครับนะฮะ จุดยึดไม่แตกไม่หักนะครับ สภาพอย่างนี้หายากมากนะครับ ล็อกได้ปกตินะครับ ชุดคอนโซลหน้านะครับ volvo 940 นะครับ สีดำนะครับ สวิตช์แอร์ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจะ restore รถ volvo 940 ของตัวเองนะครับ อนุรักษ์ไว้สะสมไว้นะครับ ก็ชุดคอนโซลชุดนี้สวยมากเลยครับ ได้ชุดของตัวชุดเรือนไมล์ด้วยนะครับ หน้าร้านอยู่ลำลูกกาคลอง3ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ขอบคุณครับ